มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้าให้เขาพา ยัง
ลูกอุ๋งอิงน่ารักพี่อุ๋งอิงน่ารักกูเด็กหน่อยเขาก็ว่าพี่อุ๋งอิงน่ารัก
พ่อโจหล่อไหมล่ะ
มอมียังมอมี
เกิดเหตุการณ์เสียงหายก็ขายได้
เสียงหายกับใคร
ดูดิขนาดเสียงไม่มีเราก็ยังขายให้ได้
นี่ เกิดขึ้นอีกแล้ว
เขาบอกว่าสุดยอดอีหลีบ่มีเสียงกับขายของ
บอกตามกหมื่นไปหน่อยให้แต่ละเทือ
อันนี้คือแค่มาไล่ได้พี่น้อง ค่ากลางก็ต่างหาก
แมน จังวันเกิดนี่เพิ่นจะให้ การเต้นให้น้องเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ
อ๋อ confirm แล้ว
confirm ไม่หน่อยยังไม่เปลี่ยนไม่หน่อยไม่เปลี่ยน ถ้าไม่หน่อยเปลี่ยนไม่หน่อยจะบอกเอง
ยินดีกับฝรั่งน้อยน้องโซเฟียได้รับรางวัลชนะเลิศงานประกวดเทพีรีไซเคิลระดับมัธยมสวยเก่งร้องเพราะเสียงดีสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเมื่อวานอีหลาก็ออกเดินทางจากศรีสะเกษมาพี่ละครับจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะอยู่อำเภอคลองชัยนะฮะบ้านหนองบัวหนองบัวสะอาดนี่ละพี่น้องห่างจากบ้านผม12กิโลนะฮะบ่รู้ว่าเพิ่นสิมาไลฟ์สดอยู่นี่เนาะคันฮู้ผมตามไปลัดทางแล้วพี่น้องไปถ่ายภาพงามๆก่อนเพิ่นสิเข้าไลฟ์สดเนาะกระทั่งคุณหมวยนี่แหละครับ CEO มนตราเนาะสบู่มนตรานี่แหละพี่น้องแม่ค้าออนไลน์ชื่อเสียงดังก็ว่าได้นะฮะได้มาไลฟ์สดสตรีมมิ่งเป็นแบรนด์ของ B&M Live Shop เนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ก็ทำเอาตะกร้าแตกเลยพี่น้องสุดยอดนะครับแฟนคลับแฟน FC เข้าไปเคาะหัวใจแบบรัวๆให้อีหลาเลยเมื่อวานนี่โอ้ยสุดยอดอีหลีนะฮะบ่ว่าอีหลาสิไปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องแฟนคลับแฟน FC เพิ่นบ่ปล่อยปละละเลยนะฮะใส่ใจทุกก้าวย่างก็ว่าได้ของอีหลาช่วยเหลือทุกด้านก็ว่าได้เนาะพี่น้องแน่นอนล่ะครับอีหลาแต่ก่อนก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เนาะขายของก็สิบ่ค่อยเว้าบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้โอ้ยมีการพัฒนาตัวตนขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นสาวแล้วเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะเว้าก็เก่งการพัฒนาตัวตนของอีหลาสุดยอดอีหลีพี่น้อง FC พ่อแม่ก็สิเห็นได้ชัดนะว่าอีหลานี่มีความสุขุมขึ้นหลายพี่น้องได้ยินข่าวว่าเจ้าของแบรนด์นี่เพิ่นก็เป็น FC ของอีหลานะฮะอีหลาไปฮอดไปถึงเนาะพี่น้องว่ามันรัฐมนตรีมาเยี่ยมไทบ้านเอารถแตกแซวแซวพ่อแม่พุ่นน่ะบ่โจก็ว่ามันสสเอารถอันไทบ้านเอาผ้าดำผ้าลายมัดเอวให้อ้นต้นพู้นแหล้วว่ามันรัฐมนตรีพู้นแหล้วบ่โจก็ได้อีหลาเพิ่นก็เอาผ้าเบี่ยงบ่ายเอาผ้าลายเนาะพาดบ่าให้อีหลาโอ้งามหลายบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่เด็กน้อยงุ่มถ่ายรูปนำพี่น้องเอ้ยบ้านหนองบัวมาเบิดบ้านไลฟ์สดสตรีมมิ่งสเกลไลฟ์สดขายของของแม่ค้าออนไลน์สุดยอดอีหลีนะฮะเจ้าของแบรนด์ B&M Live Shop นะฮะสบู่มนตราพี่น้องท่ามึงได้ขาวมึงนั่นท่าหน้าก็หน้าขาวท่าขาก็ขาขาวท่ามึงได้ขาวเบิดพี่น้อง สุดยอดอีหลีนะฮะเสียงไม่อีหลาบ่มากก็ยังขายของได้อันนี้เป็นเรื่องแปลกนะฮะมหัศจรรย์อีหลีพี่น้องว่าธรรมดานะฮะขนาดเสียงบ่มียังขายได้บ่โจยังยอมเลยสิพาพี่น้องมาเบิ่งเชิญครับ
อีก 49 ฮอต
น่ารักมากพ่อลูกอุ๋งอิงน่ารักพี่อุ๋งอิงน่ารักอุ๋งเด็กหน่อยเขาบอกว่าพี่อุ๋งอิงน่ารัก
พ่อโจหล่อไหมล่ะ
มอมียังมอมี
170 บาทเท่านั้นครับจิ้มเร็วจิ้มเร็ว
พ่อพ่อแม่แม่ FC จ้า มาเด้อจ้าเด้อผู้ใดเลิกงานแล้วเขามาเบิ่ง TikTok ล่ะแล้วก็เขามาจิ้มเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากได้มีแต่สีงามๆยังล่ะเห็นอยากได้
เกิดเหตุการณ์เสียงหายก็ขายได้
เสียงหาย
ดูดิขนาดเสียงไม่มีเราก็ยังขายให้ได้
นี่ เกิดขึ้นอีกแล้ว
เกิดขึ้นอีกแล้ว
เหตุขึ้นสร้างขึ้น
10 บ้านสุดท้ายนะคะ10 บ้าน
10 บ้านสุดท้ายใครจะเป็นผู้โชคดีครับ
สั่งแล้วจากเขาบอกว่าสุดยอดอีหลีมันมีเสียงกับขายของ
ถ้าถึง300ฮอตตอนนี้239ฮอตถ้าถึง300ฮอตอีหลาสิร้องเพลงให้ฟัง
นี่แหละครับ คนมีบุญบารมีขนาดเสียงบ่ดังก็ยังขายของได้พ่อพ่อแม่เพิ่นเห็นแตะภาพเพิ่นซื้อเพิ่นก็ซื้อนำโลด บ่ต้องโฆษณาให้ยากว่าน่ะไป คุณหมวย CEO มนตราพ่อใจหลายนะฮะเมื่อวานนี้เจ้าของแบรนด์ B&M Live Shop นี่แหละพี่น้องแม่ค้าออนไลน์ไลฟ์สดตะกร้าแตกตั้งแต่6โมงเย็นฮอดทุ่มหนึ่งพอดีใช้เวลาอยู่ชั่วโมงหนึ่งพี่น้องนะฮะออกจากนี้แล้วพ่อโจน้องหญิงก็เดินทางมาบ้านแพงพี่ละพี่น้องมาสำนักงานก็มาให้กำลังใจลูกๆเต้าๆเขาเจ้าซ้อมเต้นเนาะเบิ่งบรรยากาศเอาพี่น้องบอสโจก็เอาเงินมาแจกลูกทีมนะฮะคนละร้อยคนละร้อยว่าซั่นนี่ล่ะให้กำลังอกกำลังใจลูกเต้าเนาะเลิกเดินเที่ยงคืนเด้พี่น้อง6 ทุ่มแล้วเด้นี่พ่อกับลูกนี่สู้อีหลีพี่น้องภาวะผู้นำต่อไปอีหลาก็เรียนรู้กับพ่อโจนี่ล่ะสิได้เป็นผู้บริหารต่อไปต่อมานี่สิพาพี่น้องมาฟังจากปากเฉินหลงบิวตี้น้องผู้เพิ่นกางเต็นท์ให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละพี่น้องตั้งแต่เริ่มแรกเลยเนาะเฮาก็สิเห็นบิวตี้นี่ย่อหลังให้น้องเด้ตั้งแต่น้องมาอยู่มื้อแรกพี่น้องเราบ่เอาเงินนำนะฮะเรายกให้ย่อให้เฮาก็สิเห็นอยู่เนาะภาพนั้นเก่าๆเนาะแม่หน่อยก็เลยเอาบิวตี้นี่แหละมากางเต็นท์จนว่าเท่าซุมื้อนี่พี่น้องมาฟังจากปากเราว่าเราสิอยู่ต่อบ่คือเราสิลงวางใดได้ยินข่าวว่าเราสิลงเด้พี่น้องบัดนี้บ่ลงแล้วว่าซั่นเราว่าเราสิอยู่กับน้องตลอดไปว่าซั่น น้องบ่ลงก็บ่ลงคือกันเพิ่นว่าซั่นแม่หน่อยเราก็เลยเป็นอกเห็นใจนะฮะเราก็เอาทิปรางวัลให้อยู่บ่เซาเด้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นงานวันเกิดอีหยังโว้ยเราให้เป็นหมื่นสองหมื่นพุ่นเด้พี่น้องซื้อทองให้ก็ป้องกันเนาะเฮาก็สิเห็นอยู่เอาสิพาพี่น้องมาฟังจากปากเราเราสิว่าจังได๋เชิญครับ
บอกตามข้อมือ ไปหน่อยให้แต่ละเทือ
อันนี้คือแค่มาไล่ได้พี่น้องค่ากลางก็ต่างหาก
แมน จังวันเกิดนี่เพิ่นจะให้ วันเกิดเพิ่นก็ให้
เป็นของขวัญวันเกิดค่ะ
ของขวัญวันเกิดแต่เขาเป็นบางที่ FC น้องก็ให้แน่ลงกรุงเทพให้ ตอนพูดละ100 200แน่ก็พอได้คาเซเว่นคากับเขาเนี่ยมือแรงบิวตี้ก็กางเต็นท์ให้น้องเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับ
confirm แล้ว
confirm แล้วค่ะว่ากางเต็นท์ให้น้องเหมือนเดิมนะคะ แม่หน่อยยังไม่เปลี่ยนแม่หน่อยไม่เปลี่ยน ถ้าแม่หน่อยเปลี่ยนแม่หน่อยจะบอกเองแม่หน่อยจะทักมาหาหนูเองวันนี้แม่หน่อยยืนยันแค่ว่าให้หนูกางเพราะว่าหนูทำกับน้องตั้งแต่แรก ใช่ค่ะ ว่าให้กับน้องตั้งแต่แรกจนว่า น้องสิเขา 3 ปีแล้วนี่ ใช่
กางเต็นท์ให้น้องสี่3 ปีแล้วเนาะ
น้องบัสัญญาปี70พอดีเนาะ
แม่น
แมนน้องบัสหน่อยก็ยืนยันว่าให้หนูกางเหมือนเดิมเพราะหนูทำกับน้องตั้งแต่แรก จนถึงวันนี้นะแต่ดีอยู่ห้อใดเฮือนเนาะแมน
ก็คือจังหวะเราพี่น้องค่ะตัวหมอลำกับแดนเซอร์บ่ได้หลาย
ต่างกันมันได้หน่อย
แต่หมอลำก็สิได้นำทิปมาลัย
แมนติปกับมาลัยแล้วก็พวก FC นี่ล่ะก็ให้
แต่อันคันเป็นแดนเซอร์เขาก็สิรับจ็อบ
หลักรับจ็อบกาง
กางเต็นท์ยกลัง
แมน
นี่แหละพี่น้องความขยันของน้องบิวตี้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเราเป็นแดนเซอร์เนาะเต้นลงมาแล้วเราก็มาเก็บเต้นเก็บลังเก็บหยังให้น้อง บ่ธรรมดา เรามีฮอดเงินสร้างห้องนอนพุ่นน่ะบ่ทันได้สร้างบ้านเด้แต่ว่าเราสร้างห้องนอนก่อนแล้วว่ากับซื้อมอเตอร์ไซค์นะฮะก็ดีใจนำน้องนุ่งเขาเนาะเอาเป็นกำลังใจให้เด้อบิวตี้เด้อสู้ต่อไปบักหลาต่อจากนี้สิพาพี่น้องมายินดีกับอีหลาน้อยฝรั่งน้อยนี่พี่น้อง น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงนี่พี่น้อง หลังจากน้องได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดเทพีรีไซเคิลระดับมัธยมเนาะต่อมาบอสโจโพสต์อย่างรัวๆเลยพี่น้องข่าวดีมาติดๆเลยพี่น้องโชคสองสั้นก็ว่าได้เนาะพี่น้องบอสโจแล้วว่าเร็วๆนี้มีซิงเกิลใหม่สำหรับน้องโซเฟียฝรั่งน้อยพ่อพ่อแม่แม่ FC รอฟังได้เลยเร็วๆนี้นะครับอาจารย์ป๊าดพี่น้องโชคสองสั้นก็ว่าได้เนาะบ่ธรรมดานะน้องโซเฟียนี่ถือว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเราก็เดินเส้นทางตามพี่อุ๋งอิ๋งทุกอย่างนะฮะบ่ออกนอกลู่นอกทางน้องก็ค่าเรียนหนังสือคือว่าพี่น้องบางงานน้องก็บ่ได้มาเนาะหรือน้องอาจจะเรียนจบม.3 นี่ก็ได้พี่น้องหลังจากนั้นอาจจะต่อกศน.เอาก็ได้แม่นบ่บอสโจได้ประกาศจังซี่ว่าแน่เด้พี่น้องจบม.3 นี่สิมาอยู่ประจำเลยก็ว่าได้แม่นบ่บอสโจเสียซิงเกิลให้อีกแล้วพี่น้องเฮาจังรอติดตามเนาะพี่น้องเอ้าดีใจนำอีหล่าเสียงน้องก็ดีลีลาน้องก็ดีเด้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องน้องเต้นงามๆเต้นก็เก่งร้องก็เก่งเกินเลยว่าน่ะเกินอายุเลย13 ปีคือกันกับน้องเหมียวน้องไม่เนาะน้องเหมียวน้องไม่ก็13 ปีอันนี้ก็13 ปีซ้ำกันเลยพี่น้องนี่ล่ะเด็กน้อยรุ่นนี่ล่ะสิสืบสานต่อไปพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเอาครับพี่น้องก่อนสิลาจากกันสิพาพี่น้องมาฟังอีหล่าร้องเพลงมันม่วนเมื่อวานนี่เนาะเพิ่นร้องอยู่ไลฟ์สดนั่นล่ะแล้วก็สิพาพี่น้องมาฟังบางช่วงบางตอนพ่อกรรชัยเล่าซ้อมเพลงอย่ามาคุมเซิงพะนะสิเป็นจังไดพี่น้องมาติดตามในท้ายคลิปนี้ก็เสียมลาพาจากพี่น้องไว้ก่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนสวัสดีครับ
มาส่งจะไว้สำนีลา ปลายฟ้า ให้เขาพา ยัง บ่เครียดบ่คมบ่จมอิหยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยิ่งดี ที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ
เป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่แล้วเด้ ลำซิง ดนตรีแห่งเล่นแห่งสาวให้ขึ้นจากน้ำจบจบจบเลิกมาเซิร์ฟ อปรตำรวจชุมชน ก็กล่าวหมดก็คุ้มเซิร์ฟ เดิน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  เฮ้เฮ้เฮ้ ยา